ถ้าไม่ลบเนี่ยจะปรับวันละห้าหมื่นบาทจะคิดค่าเสียหายวันละห้าหมื่นจะคิดค่าเสียหายที่มีการโพสต์ไปเนี่ยสามล้านเป็นการข่มขู่ให้คนเนี่ยเกิดความกลัวได้ถ้าคุณขิงจะเอาเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับทั้งคนออกโนติสแล้วก็ทั้งคนที่มอบอำนาจให้ออกเลย ครับก็เมื่อวานเนี่ยนะครับทาง คุณขิงนะครับเขาได้ติดต่อมาทาง ไลน์ แอดที่พี่รับปรึกษากฎหมายนะครับชื่อสิทธา S I T R A นะครับว่าเนี่ยเขาเนี่ยได้ไปการไปรีวิวที่พักที่เขาใหญ่ที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าโดนฟ้องมาสามล้านผมก็เลยเอ๊ะเรื่องราวเป็นยังไง อยากขอดูหลักฐานเอกสารต่างๆคุณขิงเขาก็เลยขับรถมานะครับจากชัยนาทนะครับมาหาพี่ที่สำนักงานนะครับก็เขาเอาเอกสารหลักฐานให้ดูผมก็ถามว่า แล้ว เอ่อเหตุการณ์มันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปพักโรงแรมเนี่ยตั้งแต่ตอนปีหกสามแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปรีวิวแล้วพอดีเขาเพิ่งจะมาเห็นเข้าตอนปีหกสี่เดือนธันวาเนี่ยนะครับเขาก็เลยไปรีวิวนะก็ไปรีวิวอย่างที่ได้เสนอไปทางเพจนะครับข้อความก็ มีทั้งติแล้วก็ทั้งชมนะครับแต่ปรากฏว่า ถูกโรงแรมเนี่ยฟ้องมานะครับว่าให้ลบ ลบไอ้ที่รีวิวเนี่ย นะเอ่อถ้าไม่ลบเนี่ยจะปรับวันละห้าหมื่นบาทจะคิดค่าเสียหายวันละห้าหมื่นแล้วก็เอ่อจะคิดค่าเสียหายที่มีการโพสต์ไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเป็นจำนวนสามล้านนะแล้วก็ยังให้ ให้มีการโฆษณาขอโทษทางโรงแรมเนี่ยทางหนังสือพิมพ์ห้าฉบับติดต่อกันเจ็ดวันติดต่อกันด้วยนะครับเขาก็เลยกลัวว่าเอ๊ะเขาเนี่ยซึ่งเป็น ลูกค้าของโรงแรมไปรีวิวให้คะแนนต่ำหกคะแนนเนี่ยมันถูกฟ้องได้หรือเปล่าเขาก็เลยมาหาที่สำนักงาน นะครับทีนี้ก็เลยให้คำปรึกษาเขาว่า เราไปพักจริงหรือเปล่าข้อแรก นะก็ไปพักจริงถึงแม้ว่าจะมีการรีวิวที่ช้าไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้เราหมดสิทธิ์รีวิวนะต้องบอกก่อนเราก็ยังรีวิวเพราะว่าคำที่เขาใช้เขาบอกว่าภาพขณะที่ไปพักกับภาพที่ปรากฏในรูปที่มีการโฆษณามาแตกต่างกันเขาก็บอกแบบนี้คือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นการที่ไปพักตอนนั้นเขาก็ย้อนอดีตไปว่าในในขณะนั้นนะครับก็ แล้วไอ้ถ้อยคำที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการใส่ร้ายใส่ความโรงแรมมันเป็นเป็นการที่เขาเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้า แสดงความคิดเห็นหรือว่ารีวิวเนี่ยโดยสุจริต นะครับมันก็เลยไม่มีความผิดอยู่แล้วไม่ทางโรงแรมเนี่ยไม่สามารถที่จะฟ้องมาได้หรือถ้าฟ้องมาเราก็สู้ได้นะครับ
อืมหลายคนกลัวว่าอย่างนี้จะเวลาไปพักจะไม่กล้ารีวิวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับขอให้ทุกคนเนี่ย ที่เป็นไปเที่ยวแล้วจะรีวิวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมซื้อสินค้าซื้อบริการอะไรต่างๆอย่างเช่นร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถรีวิวได้เพราะว่าเขามีช่องให้เราแสดงความคิดเห็น นะครับไม่ใช่ว่าเราจะแสดงความเห็นแต่การอวยอย่างเดียวอะไรที่ไม่ดีเราก็สามารถที่จะบอกเขาปรับปรุงได้นะแล้วถ้าเกิดเราทำโดยสุจริตเราเรายึดมั่นอยู่เนี่ยว่าเออถ้าเรารีวิวโดยสุจริตนะครับเราไม่ต้องมีความกังวลอะไรเลยไม่ต้องไปกลัวว่าจะถูกฟ้องเพราะถ้าฟ้องมาเนี่ยนะครับเราก็มีสามารถที่จะสู้ได้นะแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับบอกบอกไว้ทางนี้เลยแล้วกันนะครับไปรีวิวแล้วปรากฏว่าโดนกลั่นแกล้งฟ้องมาหลายๆล้านอะไรอย่างนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยยินดีที่จะช่วยนะครับแต่ต้องเป็นสุจริตชนนะบอกก่อนไม่ใช่ว่าเออ ไปรีวิวในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงอันนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะครับ
เราสามารถสู้คดีได้ไหมคะ
ฟ้องคดีเขาเหรอ ก็เออจริงๆแล้วนะต้องบอกก่อนไอการที่เขายื่นหนังสือโนติสมาอย่างเงี้ยนะครับ คือพื้นฐานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการบอกว่าเราจะดำเนินการตามกฎหมายอะไรต่างๆถ้าเกิดเราได้กระทำความผิดแล้วมีคนบอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมายกับเราอย่างนี้เป็นโนติสที่ชอบด้วยกฎหมายสามารถที่จะทำได้ นะครับแต่ ถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วทำหนังสือมาในลักษณะเป็นการข่มขู่ให้เราเกิดความกลัวแบบนี้อาจจะเข้าประมวลกฎหมายอาญาในเรื่องของการข่มขู่ได้ นะครับเพราะว่า ถึงแม้เขาจะบอกว่าจะมีการฟ้องเรียกเงินเนี่ยนะครับ มันเป็นขั้นตอนของกฎหมายถูกต้องนะครับแต่ว่าถามถามหน่อยว่าไอ้คนรีวิวเนี่ยเขาผิดกฎหมายข้อไหนที่คุณจะมาฟ้องด้วยเงินที่เยอะๆแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันเป็นการเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วน นะครับเป็นการข่มขู่ให้คนเนี่ยเกิดความกลัวได้ ถ้าแบบนี้นะครับถ้าคุณคุณขิงเอาเรื่องในบอกรายการข่าวสดไว้รายการแรกเลยยังไม่ได้คุยกับคุณขิงเลยนะ ถ้าคุณขิงจะเอาเรื่องนะครับสามารถเดี๋ยวผมจะพาไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับทั้งคนออกโนติสแล้วก็ทั้งคนที่มอบอำนาจให้ออกเลย นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการข่มขู่ให้คุณขิงเนี่ยเกิดความกลัวแล้วนะเราไม่ได้ทำผิด
อืม อืม
เราสุจริตเราไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ
อืมแล้วรีวิวแบบไหนที่สามารถรีวิวได้รีวิวแบบไหนที่ไม่สามารถรีวิวได้หรือว่าเข้าข่ายความผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า ไอการที่เราไปรีวิวเนี่ยนะมันเป็นเรื่องจริงที่เราไปเจอมาปรับประสบการณ์ของเราเองโดยตรง คือต้องบอกก่อนว่า เวลาไปที่พักโรงแรมหรือไปสถานให้บริการต่างๆ เนี่ย ภาพโฆษณามันอย่างหนึ่งนะครับ แต่การที่คนที่ไปใช้ ใช้บริการจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่มาต่อหลังเราเนี่ยที่เขากำลังจะตัดสินใจเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดูได้ว่าควรจะไปหรือไม่ควรจะไปจากการที่คนก่อนหน้าเนี่ยไปรีวิวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารีวิวในสิ่งที่เป็นความจริงที่เราเจอมากับตัวเองนะครับ ว่าเอ๊ะเราเราไปรีวิวเรื่องนี้เนี่ยพนักงานบริการไม่ดีเลยนะ ไม่ควรจะมาต่อ ถึงจะพูดอย่างนี้ต่อเลยนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกเป็น เป็นเอ่อเป็นสิ่งที่เราพบเจอมากับตัวนะครับ เราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งไม่ได้ว่า ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วเราไปกล่าวหาโรงแรมไอ้อย่างนั้นอะรีวิวไม่ได้อย่างรีวิวอย่างนี้ถูกฟ้องนะครับแต่ถ้า
อืม
รีวิวด้วยความจริงอะเรารีวิวได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะดีหรือแย่จะให้หนึ่งคะแนนหรือจะให้สิบคะแนนนะครับ เป็นสิทธิ์ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่เป็นผู้ใช้บริการนะครับ ของผู้ให้บริการทุกอย่างที่เปิดให้เรารีวิว เราสามารถวิจารณ์ได้โดยสุจริตครับ
อืม